Esta que chula con, con la bicicleta arcoíris, qué hippie, qué bonito. Espíritu viajero.
Y jerseys de mujer por solo diecinueve con noventa y nueve euros.
Pídeselo a las rebajas.
Pídeselo al Corte Inglés.
Hola.
Hola. Él colabora con el entrenador con Jokanovic en el Manchester United.
อดีตทีมชาติสเปนนะครับก็สะดุดกับมิเนโร
Jugador, ok. Él es el capitán.
กัปตันครับ
Gavi.
กาบีเออกัน
Oye, ¿le puedes volver a saludar? Que no le he pillado.
Otra vez, saludar otra vez. Encantado.
Un segundo, un segundo. No da tiempo.
Ahora, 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 dale. Ahora, otra vez.
Hola.
Gracias.
Nada.
อ่า
Que es una caseta que hay fuera.
สงสัยว่าทำไมมันวิ่งอย่างเดียวเลยว่า
ใส่กางเกงขายาวหน่อยปากขาว
หืม
ประตูได้เปรียบเนาะ มีนาฬิกาให้คนละเรือนเลย
มันก็ขี้เล่นเลยสองคนนั้นไอ้สองคนเนี่ย
สีม่วงนะ
แค่คนกลางที่ไหนครับจุฬา
มีกองหน้า
มันหอบมาสองกล่องเมื่อเช้าไอ้เหี้ยเดินมาสองกล่อง
เข้าไปดอกบอลเลย
ก็แกล้งกันก็เตะ
ไม่ไม่ไม่มา
มันรู้ที่เก่า ก็มีขายเก่า
เก็บ
ชิวที่หาย
เหี้ย
ชิวโอ้
แต่แรงวิ่งไม่ได้เลย ฟาดเลย
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการซ้อมในช่วงเช้านะครับของทางทีมชุดใหญ่มุ้ยก็เพิ่งจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับกลับมาพูดคุยกับมุ้ยหน่อยนะครับมุ้ยเป็นไงบ้างกับการซ้อมมื้อแรกวันแรกของเราเลย
ครับก็ดีพี่ดีรู้สึก แบบเพื่อนร่วมทีมอะไรพวกผู้เล่นที่เขาอยู่ในแอตมาดริดเนี่ยเขาก็ อบอุ่นนะพี่แบบว่าเขาก็เป็นกันเองอะไรเงี้ย
ได้ข่าวว่ารับน้องด้วยในห้อง ออกกำลังกาย
โดนโดนรับน้องไงพี่โดนเบรกไว้
เขาทำยังไงเขาทำยังไง
ก็ตั้งแถวสองแถวอะไรเงี้ยแล้วผมก็เดิน
ให้เราเดินผ่านตรงกลางแล้วก็ตบหัวเรา
อ่า
โอเคแต่ว่ากับการซ้อมวันนี้เหนื่อยไหมรู้สึกว่าตัวเองยังต้องต้องเรียกความฟิตมากมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า
ก็ดีพี่มาจะได้รู้ว่ามันมันเป็นไงอะไรเงี้ยครับก็ เข้าถูกผมว่าระบบอาชีพจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ง่ายหรอกก็ต้องพยายาม
ปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่องอะไรบ้างครับ
ปัญหาพี่
อากาศละเพราะเรารู้กันดีละ
ก็ ใช่ใหญ่เลยพี่ก็ นั่นแหละภาษา หนาวด้วยพูดไม่รู้เรื่องนะ
อ่าโอเคยังไงเดี๋ยวให้มุ้ยพักผ่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ นะครับก็นี่เป็น บรรยากาศหลังจากที่มุ้ยซ้อมมื้อแรกของวันแรกของเขานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถือว่า ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับส่วนพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ
ใกล้ๆกันหน่อยค่ะ
¿No se ponen en el medio? Entonces, ¿Kiri?
Ahora te lo...
¿Se ponen en el medio o no?
Se ponen en el medio.
Muy.
Dile que te hagan el saludo para que
แล้วก็ทำท่าไหว้ด้วยค่ะ
Ahí está.
Gracias.